Luxsa คือปลั๊กไฟมีดีอะไร ผมหาแนวคิดการออกแบบสินค้าจากการสอบถามลูกค้าว่า เวลาซื้อปลั๊กไฟดูที่อะไร มักจะได้คำตอบว่าดูที่ราคาเป็นหลัก ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคุณภาพเท่าไหร่หรอก คิดว่าไม่สำคัญเหมือนเหมือนกัน ขอให้ใช้งานได้ เสียแล้วก็ซื้อใหม่ ซื้ออะไรก็ได้ มาดูกันว่า Luxsa ปลั๊กไฟอมตะนั้น ไม่ใช่อย่างที่คิดนะครับ ปลั๊กไฟมีความสำคัญมากแต่มักถูกมองข้าม ไปใช้สินค้าที่ไม่ได้คุณภาพ เสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สิน การประกาศให้ปลั๊กไฟเป็นสินค้าควบคุม ย่อมเป็นคำตอบว่าสำคัญแค่ไหน Luxsa น่าจะเป็นเพียงรายเดียวนะครับ ที่ผลิตปลั๊กกาวคู่ที่ใช้การบัดกรี ได้รับอนุสิทธิบัตรและสิทธิบัตรการออกแบบเป็นที่เรียบร้อย มีการเชื่อมต่ออย่างมั่นคงด้วยหลักการบีบอัดและบัดกรี มีเอกลักษณ์การเชื่อมต่อภายในที่ไม่เหมือนใคร ในตอนแรกๆของการประกาศมาตรฐาน อนุญาตให้ใช้ปลั๊กกาวคู่ ที่เดิมเนี่ยใช้กับผนังมาประกอบเป็นปลั๊กไฟ แต่เนื่องจากในเวลานั้นมีผู้ผลิตปลั๊กกาวคู่เพียงไม่กี่ราย จึงมีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่ ให้ใช้แบบอื่นได้ แต่จากประสบการณ์ของผม คิดว่าการใช้ปลั๊กกาวคู่ยังมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า ผมได้ใช้ความพยายามประดิษฐ์คิดค้นอยู่เป็นเวลานานพอสมควร จนได้ปลั๊กกาวคู่ที่เหมาะแก่การผลิตปลั๊กไฟโดยเฉพาะประกอบง่ายทนทาน มาผลิตเป็นปลั๊กไฟรุ่นที่กำลังขายอยู่และจะใช้ในรุ่นอื่นต่อๆกันไป ปลั๊กไฟเมื่อใช้งานนะยังไงก็ต้องเสียใช่ไหมครับ เมื่อเสียทุกคนก็ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ แต่รู้ไหมครับว่า80%ถึง90%อาการที่เสียนั้นน่ะสาเหตุมาจากสวิตช์งั้นจะทิ้งทำไมให้เป็นขยะในเมื่อเราซ่อมได้ เราจึงเกิดไอเดียเพิ่มความคุ้มค่าให้กับปลั๊กไฟของเรา เป็นที่มาของคำว่าปลั๊กไฟอมตะ ด้วยบริการเปลี่ยนเฉพาะสวิตช์ให้ฟรี เพียงส่งปลั๊กไฟที่อยู่ในสภาพดีนั้นมาถึงมือเรา ดังนั้นเมื่อท่านซื้อ Luxsa ปลั๊กไฟอมตะ จึงมีแต่ซื้อเพิ่มไม่ต้องซื้อใหม่ ซื้อปลั๊กไฟครั้งต่อไป คิดก่อนเลยนะครับว่าไม่ได้ไปซื้อทิชชู่ ที่จะซื้อใช้แล้วทิ้ง ซื้อทิชชู่ยังต้องเลือกว่าเหนียวว่านุ่ม ซื้อปลั๊กไฟสำคัญกว่าเยอะ ไม่ใช่อะไรก็ได้ เลือกกันหน่อยนะครับ